สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงวันเกิดทั้ง 7 วัน เป็นการดูดวงทั่วไปแบบรายเดือนประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นแบบสไตล์ของแนนเองให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละวันเกิดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของคนที่เกิดวันอังคารนะ
สวัสดี
ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 นะคะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 8 ไม้ 7 ดาบ Page of Pentacles 8 ไม้นะมาบอกว่าคุณจะมีความสำเร็จนะทางด้านหน้าที่การงานนะ คนไหนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเจ้านายคอย support หรือว่าคอยสนับสนุนนะคะ ส่วนคนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ก็จะมีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจให้เจริญเติบโตหรือว่าเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น หรือมีโอกาสขยายสาขานะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะ จะมีความก้าวหน้า จะมีชื่อเสียง จะมีอำนาจบารมีนะคะ 7 ดาบนะบอกว่าคุณเป็นคนที่ลึกลับนะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ไม่ชอบทำอะไรที่เปิดเผยนะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรลับๆ หรือไม่ชอบให้คนแบบรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณมากมาย เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ หรืออีกในนึงนะ คนไหนที่คิดไม่ดี คิดร้าย หรือว่าหักหลังแทงข้างหลังนะ คุณจะรู้ว่าคนนั้นเป็นใคร แล้วคุณจะรู้วิธีในการจัดการกับคนเหล่านั้น ทำให้เขาอึ้งแล้วก็ทึ่งในตัวคุณเลยทีเดียวว่าคุณรู้ได้ยังไง แล้วคุณแบบทำแบบเนี้ยแบบทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะทำร้ายคุณอีกนะคะ Page of Pentacles นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในการเงินตั้งแต่อายุยังน้อยนะ เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง หรือรู้ช่องทางในการหาเงิน หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันแล้วก็ อาจจะแบบรู้วิธีในการหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยหรือว่าเยาว์วัยทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่า มีอะไรอีกนะจ๊ะ Eight of Swords นะ Knight of Swords 3ถ้วยนะคะ แล้วก็10เหรียญนะ Eight of Swords นะบอกว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณตัดสินใจอะไรคุณก็มักจะตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำหรือว่าคุณตัดสินใจนั้นนะ คุณนะจะมีความสำเร็จ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรอบคอบแล้วก็ไต่ตองแบบดีนะทำให้แต่ละอย่างที่คุณทำเนี่ยมักจะได้รับความสำเร็จเสมอนะคะ Knight of Swords นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเลือดนักสู้ ถ้าหากว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณก็จะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่ลดละความพยายาม แล้วก็มีความอดทนสูงนะคะ สิ่งที่คุณทำก็เลยได้รับชัยชนะอยู่เสมอนะคะ3ถ้วยนะบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับการเฉลิมฉลองนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก มีโอกาสได้แบบมั่นหมายแต่งงาน มีบุตรมีลูก หรือคนไหนที่กำลังแบบจะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงานนะ คุณก็จะได้รับความสำเร็จหรือว่ามีลูกน้องบริวารหรือว่าเจ้านายเนี่ยคอยต้อนรับตอบรับที่ดี หรือคนไหนที่อยู่ที่เดิม ก็อาจจะมีเพื่อนพ้องลูกน้องบริวารหรือว่าเจ้านายเนี่ยคอย support คอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะ10เหรียญนะบอกว่าครอบครัวคุณอาจจะเป็นครอบครัวที่มั่นคงนะทางด้านฐานะหรือว่าทางด้านการเงินนะคะทำให้คุณเนี่ยนะไม่ติดขัดทางด้านการเงิน หรือว่าครอบครัวอาจจะคอย support คุณทางด้านการเงินนะคะทำให้คุณเนี่ยนะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้น หรืออีกในนึงคุณอาจจะมีความสุขนะทางด้านความรักหรือว่าทางด้านชีวิตของคุณมากขึ้นนะด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตตลอดเวลา เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ สิ่งที่คุณทำนะ จะกลับมาตอบแทนในชีวิตคุณ ให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ นี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ เอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Swords นะคะ Page of Wands นะ แล้วก็ Justice นะคะ Queen of Swords นะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ชัดเจนนะเวลาที่ทำอะไรคุณจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะสิ่งที่คุณทำก็เลยทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสนะเวลาที่คุณทำอะไรคุณก็มักจะจริงจังนะคะทำให้ผลงานของคุณที่ทำออกมาโดดเด่นและก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะคะหรือว่าได้รับสิ่งที่แบบดีๆเข้ามาในเรื่องของงานอยู่เสมอนะคะ Page of Wands นะบอกว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีวิชาความรู้นะในเรื่องของงานมาตั้งแต่เด็กหรือว่าตั้งแต่อายุน้อย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กทำให้คุณมีประสบการณ์ทางด้านการงานสูงทำให้คุณเนี่ยมีความแบบโดดเด่นทางด้านการงานนะแล้วก็เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยคุณก็ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของงานนะคะ Justice นะบอกว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจริงจังมุ่งมั่นทำให้คุณทำงานออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนยอมรับแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนที่แบบมีความยุติธรรมนะเวลาที่ตัดสินใจอะไรก็คือตัดสินใจแบบว่า เด็ดขาดแล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะไม่เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะสิ่งนี้แหละที่ทำให้คนอื่นยอมรับนะในความสามารถของคุณหรือว่าในการตัดสินใจของคุณนะทำให้การงานของคุณเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ก้าวไกลก้าวกระโดดนะคะเพราะว่าความสามารถของคุณหรือว่าความชัดเจนความตรงความเก่งฉลาดของคุณนั่นเองนะคะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ King of Swords นะคะ7ถ้วย แล้วก็8เหรียญนะคะ King of Swords นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีกฎเกณฑ์นะคะในการใช้จ่ายเงิน แล้วก็เป็นคนที่มีกฎระเบียบในการใช้จ่ายเงิน มีการวางแผนทางด้านการเงินได้ดีมากๆทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่าไม่ติดขัดนะคะ7ถ้วยนะบอกว่าคุณอาจจะมีรายได้มากกว่า1ทางนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดี แล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะคุณจะเป็นคนที่แบบคิดแล้วก็หาวิธีนะคะในการที่จะได้รายได้เข้ามาหลายช่องทางมากๆเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งทำให้คุณได้รายได้มากกว่า1ช่องทางนะแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินเกิดขึ้นเพราะคุณได้รายได้มากมายก่ายกองนั่นเองนะคะ8เหรียญนะคะบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะแบบ คิดแล้วก็วิเคราะห์เพื่อที่จะได้รายได้เข้ามานะในชีวิตของคุณนะคะแล้วซึ่งความสามารถของคุณนั้นนะสามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำเพราะคุณเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะชอบพัฒนาตัวเองเรื่อยๆแล้วก็ทำอะไรแบบหลายๆอย่างนะในเวลาเดียวกันทำให้รายได้ของคุณเนี่ยเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินของคุณเดือนนี้จึงไม่ติดขัดแล้วก็ไม่ฝืดเคืองนะคะมีแต่ความสุขนะคะในการใช้จ่ายเงินนะคะเพราะคุณเป็นคนที่แบบมีแบบแผนนั่นเองนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ3เหรียญ The Emperor แล้วก็4เหรียญนะคะ คนโสดนะ3เหรียญนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทางด้านคำพูดพูดอะไรก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวๆมีความโดดเด่นมีความแบบคำพูดคำจานี่อ่อนโยนอ่อนหวานรู้วิธีในการที่จะพูดกับคนนะสิ่งนี้ก็เลยทำให้คนอื่นอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ The Emperor นะคะบอกว่าบางคนบางท่านอาจจะมีคนที่อายุมากกว่าคุณหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเข้ามานะชอบคุณหรือว่าเข้ามาแบบสานความสัมพันธ์กับคุณนะก็ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือว่าเขาไม่มีพันธะคุณก็ลองเปิดใจดูนะคะคนนี้นะเข้ามาด้วยความแบบจริงใจหรือว่าสามารถแบบดูแลคุณได้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่และก็มีเหตุและผลนะคะและก็มีฐานะที่มั่นคงด้วยนะคะสามารถแบบดูแลคุณได้แล้วก็สามารถแบบ support คุณได้ด้วยนะคะสี่เหรียญนะบอกว่าตัวคุณนะยังมีความหวงความเป็นส่วนตัวหรือว่ารักตัวเองนะคะก็ยังไม่ได้แบบว่าจะแบบปล่อยให้แบบตัวเองเนี่ยนะคะแบบไปยุ่งในเรื่องของความรัก 100% นะคะก็ยังมีความแบบ 50-50 นะคะก็คืออาจจะคุยบ้างแต่ว่าก็คือยังไม่ให้ใครเนี่ยล้ำเส้นเข้ามาในตัวคุณนะคะก็ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ดีนะคุณก็ลองเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้เขาสักครั้งหนึ่งนะแล้วคุณจะมีความสุขทางด้านความรักแน่นอนนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรบ้าง The Empress นะคะ5ดาบ Devil นะคะ The Empress นะคะมาบอกว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่ มีความรักที่ดีนะคะมีความสดใสนะแล้วก็แฟนคุณอาจจะรักคุณเพราะด้วยความที่คุณน่ารักสดใสแล้วก็เป็นคนที่มีความรักที่แบบเติมเต็มแล้วก็มีความรักที่แบบสวยงามมีความรักที่อบอุ่นนะคะทำให้เขารู้สึกแบบดึงดูดกับคุณมากนะคะเขาก็เลยไปจากคุณไม่ได้นะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบมีครบทุกอย่าง perfect ทุกอย่างนะคะ5ดาบนะถึงแม้ว่าตัวคุณหรือว่าตัวคนรักอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของการเอาชนะกันบ้างมีอีโก้กันบ้างหรืออาจจะมีความง้องแง้งจ่องแจงกันบ้างแต่ท้ายสุดแล้วก็คือยังรักกันเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคู่รักนะคะก็พยายามปรับตัวเองหรือว่าแบบพยายามแบบลดความแรงลงถ้าคนนึงร้อนก็ให้คนนึงเย็นนะแล้วจะได้ balance กันได้แล้วก็อยู่กันได้แบบอย่างสงบสุขนะคะ The Devil นะมาบอกว่าคุณทั้งคู่นะคะมีความผูกพันกันนะคะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบดึงดูดกันมากนะหรือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มี sex appeal สูงนะทำให้คนรักคุณเนี่ยคลั่งรักคุณแล้วก็หลงไหลในตัวคุณนะคะไปจากคุณไม่ได้นะคะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่เย้ายวนนะทำให้คนรักคุณเนี่ยคลั่งรักคุณนะแทบแบบขาดคุณไม่ได้เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่เย้ายวนแล้วก็ชวนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่แบบเหนียวแน่นนะคะมั่นคงนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ6เหรียญนะ3ไม้นะคะ แล้วก็7เหรียญ6เหรียญนะบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะดูแลตัวเองดีนะคะรักตัวเองมากๆทำให้คุณไม่ค่อยป่วยหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยแย่นะถึงแม้ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวแต่คุณดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ3ไม้นะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบทำอะไรเนี่ยมีความแอคทีฟนะคะอย่างเช่นในการที่จะแบบมุ่งมั่นที่จะดูแลตัวเองนะคุณก็จะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะหรืออาจจะทานอาหารที่ดีๆครบ5หมู่นะทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าไม่กังวลนะคะ7เหรียญนะคุณนะจะมีความตั้งใจที่จะทำอะไรนะเวลาที่คุณจะแบบตั้งใจที่จะแบบทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีหรือว่ามีสุขภาพที่ดีเนี่ยคุณก็จะซีเรียสแล้วก็จริงจังมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่ามีความเคร่งมีความแบบดูแลตัวเองแบบเหนียวแน่นมากๆนะทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ก็สามารถอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณได้นะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ค่อยแบบทำให้คุณกังวลในเดือนนี้นะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคำแนะนำนะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ8ถ้วยนะคะ4ไม้นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ8ถ้วยนะบอกว่าถ้าหากเรื่องไหนที่เป็นอดีตหรือว่าเจอหนักๆในชีวิตที่ผ่านมาให้คุณแบบวางหรือว่าปล่อยทิ้งไปนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะอย่าเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนี่ยนะมาทำให้คุณเครียดหรือว่ากังวลนะคะให้คุณ move on แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะสี่ไม้นะคะคุณจะมีความมั่นคงทางด้านชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักครอบครัวหรือว่าในเรื่องของการงานการเงินคุณจะมีชีวิตที่ perfect มากนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยนะรักษาสิ่งนี้ไว้นะเพราะว่ากว่าคุณจะมาถึงจุดนี้คุณก็ผ่านอะไรที่หนักๆมาเยอะเพราะฉะนั้นคุณนะต้องรักษาแล้วก็ต้องแบบดูแลดีๆนะคะเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ Temperance นะบอกว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะจากที่แบบดีอยู่แล้วนะคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปแบบดีมากขึ้นกว่าเดิมนะทำให้คุณมีความสุขมีความสมบูรณ์ทางด้านชีวิตชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็มีความก้าวหน้าและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้คุณนะคะรักษาไว้นะคะแล้วคุณก็จะพบแต่ความสุขความเจริญแน่นอนนะคะเอาล่ะนะคะจบแล้วสำหรับการทำนายของคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ